เวลาเราลงทุนน่ะมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยง มันไม่มีวินาทีไหนที่ไม่มีความเสี่ยง แต่ว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ถูกจัดการโดยกองทุนเขาไปซื้อหุ้นที่เป็นแบรนด์ชั้นนำ
มักจะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง แล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นมันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ตรงนี้แหละค่ะ ถือว่าเป็นเสน่ห์ละกัน
ค่ะ ช่วงปลายปีแบบนี้ถึงเวลาตัดสินใจเลือก SSF RMF เพื่อลงทุนลดหย่อนภาษีกันแล้วค่ะ แต่ถ้าจะเลือกโดยนึกถึงการลดหย่อนภาษีอย่างเดียวนั้นคงไม่พอค่ะ เพราะว่านี่คือการลงทุนที่เราจำเป็นต้องคำนึงถึงทั้งความเสี่ยงและผลตอบแทนที่จะได้รับ ยิ่งเราจะลงทุนยาวๆเป็นเวลา สิบ ปี หรือว่าลงทุนยาวไปจนถึงเกษียณเนี่ยนะคะท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแบบนี้ ตลาดที่ผันผวนแบบนี้เนี่ยยิ่งต้องเลือกให้ดีค่ะ ใครที่มองหา SSF RMF ที่เป็นเหมือนหลุมหลบภัย หรือว่าเป็นเกราะป้องกันให้กับพอร์ตของเราในยามที่เศรษฐกิจย่ำแย่ และมีแนวโน้มเติบโตได้ดี ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วย save พอร์ตให้เราสามารถสร้างผลตอบแทนที่เสี่ยงแบบ soft ๆได้ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบที่ตรงใจค่ะ โดยคนที่จะมาตอบโจทย์ให้กับเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณพรชนกรัตนรุจิกร ซี เอฟ เอ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนทางเลือกบลจ.กรุงศรีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้อัปเดตกันนิดนึงค่ะว่าภาพรวมก่อนเลยค่ะพี่กิฟว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ ช่วงนี้ตลาดก็ฟื้นตัวขึ้นนะคะ เพราะว่านักลงทุนก็มองว่าเฟดเนี่ยอาจจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้ว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ยังคงวางใจไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เรายังคงมีประเด็นที่จะต้องมอนิเตอร์กันต่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่ชะลอตัวซึ่งเป็นผลมาจากดอกเบี้ยที่เฟดเนี่ยขึ้นค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
รวมไปถึงในส่วนของตัวประเด็น geopolitical risk อะค่ะซึ่งอาจจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้ในระยะข้างหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้สำหรับคนที่เล็งกำลังจะลงทุน SSF RMF อยู่ตอนนี้สำหรับสาย safe safe หน่อยค่ะ บางคนเนี่ยอยากให้เงินต้นเนี่ยมั่นคงมากกว่าผลตอบแทนเนาะหรือว่าอีกสายหนึ่งค่ะเป็นสาย soft ๆหน่อยอาจจะขยับผลตอบแทนขึ้นมานิดนึง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเสี่ยงไปสุดขนาดนั้น ตัวพี่กิฟเองเนี่ยมองว่าควรลงทุนกองทุนแบบไหนดีคะ
ก็ถ้านักลงทุนชอบแบบ safe safe นะคะไม่อยากเสี่ยงสูง
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากผันผวนเหมือนตลาดหุ้น
ค่ะ
เน้นในเรื่องของตัวความมั่นคงค่ะ ทางบลจ.กรุงศรีนะคะ เราแนะนำกองทุน kfafix SSF แล้วก็ rmf นะคะ ซึ่ง A ในที่นี้ค่ะ ก็คือมาจากคำว่า Active อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของกองก็ได้ก็คือความ Active แล้วก็ความยืดหยุ่นค่ะ เพราะว่าเรามีความยืดหยุ่นในแง่ของการลงทุนค่ะ ตราสารที่ลงทุนเราลงทุนได้ทั้งตราสารภาครัฐแล้วก็ตราสารภาคเอกชน ในส่วนของตัวตราสารภาคเอกชนค่ะ เรตติ้งเราเปิดไว้ค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น A ลบขึ้นไป ในส่วนของตัว Port Duration นะคะ ก็คือกรอบก็ค่อนข้างกว้างเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ ศูนย์ถึงห้า ปี ดังนั้นเองค่ะ กรอบตรงนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นทำให้ Fund Manager เราเนี่ยมี flexibility ค่ะ ในการที่จะปรับ duration ของพอร์ตให้สอดคล้องกับตัวมุมมอง หรือว่าทิศทางดอกเบี้ยในแต่ละช่วงเวลาค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามองเป็นแง่ของพอร์ตการลงทุนค่ะ การที่เรามีตราสารหนี้ในพอร์ตนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วย diversify พอร์ตของเราโดยรวม แล้วก็ทำให้ความผันผวนของพอร์ตโดยรวมไม่มากจนเกินไป ทีนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนเป็นอีกแบบนึง ขอแบบ soft ๆหน่อยละกันนะ อยากลงทุนในหุ้น แต่ว่าไม่ชอบความหวือหวามากนัก ทางบลจ.กรุงศรีก็มีกองทุนแนะนำเหมือนกันค่ะ กองทุน KFGBRAND SSF แล้วก็ RMF นะคะ ซึ่งกองทุนนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกองทุน Style Defensive Quality ค่ะ
แล้วทีนี้อย่าง defensive stock เองอะค่ะพี่กิฟต์มันมีความน่าสนใจยังไง มันเหมาะกับการลงทุนในระยะยาวอย่าง SSF RMF ยังไงบ้าง หรือว่าในตลาดผันผวนแบบนี้เนี่ย defensive stock ช่วยอะไรเราได้บ้างอะคะ
ค่ะจริงๆ หุ้นกลุ่ม Defensive เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่มีความผันผวนน้อยกว่าตลาดนะคะ
ค่ะ
มักจะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง แล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นมันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ตรงนี้แหละค่ะ ถือว่าเป็นเสน่ห์ละกัน
ค่ะ
ของหุ้นกลุ่ม Defensive ค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างการเติบโตได้ในทุกๆวัฏจักรธุรกิจนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเหมาะกับการลงทุนระยะยาวแบบ SSF แล้วก็ RMF นะคะ ซึ่งบลจ.กรุงศรีค่ะ เราก็มีกองทุน Style Defensive Quality นะคะ ก็คือกองทุน
อ่า
KFGBRAND SSF แล้วก็ RMF ค่ะ ซึ่งกองนี้เองเนี่ยจะมีการลงทุนในหุ้นคุณภาพสูงทั่วโลก แล้วก็ลงทุนในบริษัทที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งค่ะแต่ค่ะคอนเซปต์ของแบรนด์ในที่นี้นะคะจะไม่ใช่แบรนด์เนมค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นแบรนด์
อืม
loyalty ค่ะ ที่ลูกค้าเองเนี่ยเขาก็มีความผูกพันในแบรนด์ซื้อแล้วแล้วก็ซื้ออีก
อืม ค่ะ
สินค้าแล้วก็บริการเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยมีการใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเองมันก็จะทำให้บริษัทที่เราลงทุนเนี่ยมีการเติบโตของรายได้ที่มั่นคง แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลกำไรเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอ ส่วนของตัวกลุ่มอุตสาหกรรมที่กองทุนนี้ลงทุนนะคะ อย่างเช่นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าพูดชื่อ Reckitt Benckiser อาจจะแบบเอ๊ะชื่อแบรนด์อะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์
ค่ะ
Dettol อันนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนหรือจะเป็นกลุ่มตัวเทคโนโลยีนะคะก็คือจะเป็นบริษัทที่มีรายได้มั่นคง
อ่า โอเค ค่ะ
แล้วก็มีทำธุรกิจเช่นนะคะ เกี่ยวกับตัวซอฟต์แวร์อย่างตัว Microsoft เป็นต้นนะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม
ว่า ค่ะ
Healthcare นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการทำอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ค่ะ
ทุกธุรกิจเนี่ยล้วนแล้วแต่สามารถเติบโตไปได้ในอนาคต แล้วก็มีการใช้ซ้ำอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆอย่างนี้ถูกไหมคะฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะพี่กิฟต์เพราะว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะทีนี้อยากรู้แล้วค่ะว่าผลตอบแทนที่ผ่านมาของกองทุนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องเรียนก่อนว่าความสม่ำเสมอของรายได้เนี่ยนำมาสู่ผลกำไรที่บริษัทสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัว earning อะค่ะของบริษัทที่กองทุนลงทุนเนี่ยจะมีเสถียรภาพมากกว่าตลาดหุ้นโลกโดยรวม ซึ่งนำมาสู่การสร้างผลตอบแทนที่มีเสถียรภาพด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในยามที่ตลาดขาลงอะค่ะกองเราจะปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาด เพราะว่าด้วยคอนเซปต์ของกองอย่างที่เรียนไปนะคะว่ากองเราเป็น
ค่ะ
Style Defensive Quality แต่ยามที่ตลาดขาขึ้นนะคะเราขึ้นไปพร้อมๆกับตลาดเพราะฉะนั้นเรามองว่า
ค่ะ
KFGBRAND SSF แล้วก็ RMF ค่ะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะคะ เป็นหลุมหลบภัยอะค่ะยามที่ตลาดผันผวน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็มีแนวโน้มที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนได้ในระยะกลางถึงยาวค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะแต่เชื่อเหลือเกินว่าบลจ.กรุงศรีเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้อยากให้แนะนำสักนิดนึงค่ะสำหรับคนที่อาจจะสนใจกองทุนอื่นๆเนาะที่เป็นการลงทุนแบบ SSF RMF เหมือนกันทั้งสาย safe สาย soft เลยหนึ่งนาทีพี่กิฟต์จะแนะนำกองทุนไหนบ้างเชิญเลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่านักลงทุนเนี่ยรับความเสี่ยงได้ปานกลาง ก็คืออยากที่ได้รับผลตอบแทนสูงกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ แต่ว่าไม่อยากลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางบลจ.กรุงศรีเราก็มีกองทุนผสมค่ะ จะเป็นกองทุนที่มีการกระจายการลงทุนในหลากหลายประเภทสินทรัพย์นะคะ จะเป็น
ค่ะ
kf วัน แล้วก็ เค เอฟ Core SSF แล้วก็ RMF ค่ะ ถ้านักลงทุนเน้นลงทุนในประเทศนะคะ แนะนำเป็นกอง kf วัน ค่ะ ซึ่งเราก็มี สาม กองทุนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น kf วัน My kf วัน Me แล้วก็ kf วัน Max นะคะ
ค่ะ
ให้นักลงทุนได้เลือกค่ะ ตามระดับความเสี่ยงที่นักลงทุนแต่ละท่านสามารถรับได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักลงทุนเนี่ยเน้นการลงทุนในต่างประเทศเป็นหลักนะคะ เราก็จะมี เค เอฟ Core SSF แล้วก็ rmf ค่ะ
ทีนี้มาลองดูกันค่ะว่าถ้าเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาทกองทุน KFGBRAND SSF RMF จะนำไปจัดสรรอย่างไรบ้าง นี่เลยค่ะ จากการที่กองทุนได้ลงทุนในกองทุนหลัก Morgan Stanley Investment Funds ซึ่งเป็น Global Brand Fund ทำให้เงิน หนึ่งร้อย บาทของเรา มีการกระจายไปลงในแบรนด์ระดับโลกต่างๆ เริ่มต้นที่ Microsoft เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ รองลงมาคือ Philip Morris International หกบาทสี่สิบ สตางค์ ถัดมาคือ Visa ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ ต่อด้วย Reckitt Benckiser ห้าบาทสี่สิบสาม สตางค์ และอีก เจ็ดสิบห้าบาทสี่สิบสอง สตางค์ จะกระจายไปลงทุนในแบรนด์อื่นๆต่อไปค่ะทีนี้เรามาฟังในฝั่งกูรูกันบ้างนะคะ วันนี้เราอยู่กับกูรูพี่แบงค์ค่ะ หลังจากฟังมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
KFGBRAND ทีนี้เราสนใจอยากจะลงทุนบ้าง อยากมองในมิติของโอกาสและอุปสรรคหรือว่าความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอบ้างค่ะ พี่แบงค์เป็นยังไงบ้างสำหรับกองทุนนี้
ครับผมในแง่ของโอกาสเนี่ยคำว่า global brand มันชัดเจนว่าคือภาพรวมคือลงทุนในแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
อืม
ข้อดีของกองทุนนี้คือไม่จำกัดคือแบรนด์นั้นถ้าเป็นแบรนด์ที่ดีอยู่ในตลาดไหนฉันวิ่งไปหา
ค่ะ อ่า
ในการลงทุนถึงแม้ว่าหุ้นหน้าหุ้นบางตัวของข้างในกองเนี่ยจะมีความเป็น tech company จะมีความเป็น
ค่ะ
growth stock แต่มันก็มีความเป็น defensive play defensive play คือในแนวที่ว่าเศรษฐกิจแย่พวกนี้ยอดขายไม่ได้ตกลงนะ
ค่ะ อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันไว้ใจได้ในแง่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคือตอนที่ตลาดปรับฐานลงมาแรงๆหรือว่าเศรษฐกิจโลกอย่างอย่างเนี้ยลุ่มๆดอนๆมีความเสี่ยง
ค่ะ
กองนี้อาจจะไม่ได้ปรับตัวลงเยอะมากกว่ากองอื่นอันนี้คือข้อดีของมันแต่แน่นอนว่ามันก็แลกมากับว่าแล้วสมมุติว่าเฮ้ยเทคโนโลยีมันมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
หุ้นเทคโนโลยีมันกลับมาเศรษฐกิจมันกลับมาเป็นขาขึ้น
ค่ะ
หุ้น growth วิ่งมาเยอะๆ
อ่า เสียโอกาสไหม
ถามว่าอ่าถามว่ากองทุนนี้จะเป็นยังไงมันจะวิ่งด้วยแต่มันจะวิ่งไม่แรงเท่า
ค่ะ อ่า และความเสี่ยงอื่นๆ อย่างเช่นปัจจัยทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆ อย่างที่เราบอกนะว่าเวลาตลาดปรับ อันนี้อาจจะปรับน้อย แต่มีปัจจัยอื่นที่เราจะต้องติดตามเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
อือฮึ
ถ้าลงทุนกองลักษณะนี้
ครับผมจริงๆแล้วก็คือเราลงทุนกองไหนก็แล้วแต่ถ้ามีคำว่า global มันแปลว่าเศรษฐกิจโลกต้องขยายเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็
อืม
ประมาณสักหนึ่งในสามของการเติบโตมาจากเศรษฐกิจสหรัฐ
ค่ะ
อีกเกือบเกือบหนึ่งในสามมาจากจีนต้องรับรู้ไว้ว่าถ้าจีนกับอเมริกาทะเลาะกันหนักๆมากขึ้นนะจนทำให้โลกมีความเสี่ยงหรืออเมริกาเกิดเข้าสู่ภาวะ
อืม
recession ขึ้นมาแน่นอนว่าหุ้นทั้งโลกจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะกองทุนนี้หรอกหุ้นทั้งโลกจะมีการปรับฐานลงมา
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องยืนหยัดและเชื่อมั่นว่าโลกมันจะอยู่ที่เดิมณวันนี้ไปอีกสิบปีข้างหน้าจริงหรอ
อืม
ยังไงมันก็ต้องมีอัตราการเติบโตเราเป็นคนวัยนี้ผมวัยนี้แล้วมันก็มันเราเวลาเราลงทุนน่ะมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงมันไม่มีวินาทีไหนที่มีไม่มีความเสี่ยง
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะนั้นแต่ว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ถูกจัดการโดยกองทุนเขาไปซื้อกองทุนไอไปซื้อหุ้นที่เป็นแบรนด์ชั้นนำเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักดีผู้บริโภคจงรักภักดีต่อตราสินค้า
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือเป็นแบรนด์ที่มีอัตราการเติบโตของยอดขายและกำไรอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มันไม่เพียงพอเหรอที่เราจะลงทุนมัน
อืม ทีนี้ถ้าจะให้บอกแบบเฉพาะเจาะจงลงไปหน่อยค่ะพี่แบงค์ว่ากองทุนนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่อยากลงทุนแบบไหนมีจริตแบบไหนบ้างคะ
อืม เอาแบบผม
นะ ยังไงคะพี่แบงค์
อ่ะแบบผมเป็นยังไงนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือเนื่องจากกองทุนเนี้ยมีแบบลดหย่อนภาษีทั้งสองแบบคือ SSF และก็ RMF
ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการลดหย่อนภาษีแบบประเภท RMF ก็คือกะสะสมระยะยาว
อืม ค่ะ
ห้าสิบห้า ปีแล้วค่อยไปขาย ถามว่าทำไมผมคิดแบบนั้นก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นกองทุนที่คำว่า global brand มันแปลว่ากองทุนที่หุ้นที่อยู่ในข้างในนั้นอ่ะคงจะไม่ล้มหายตายจาก แล้วมันมีการ diversify คือกระจายความเสี่ยงเป็นหลัก สามสิบถึงห้าสิบ บริษัทเลยก็มันก็น่าจะปลอดภัยในมุมนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างที่สองก็คือผมมองว่าหุ้นพวกนี้หรือว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยคือว่าผลการดำเนินงานของเขาไม่ได้หวั่นไหวตามวงจรเศรษฐกิจ ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าผมอ่ะเป็นนักลงทุนสายบู๊ก็คือมีหุ้น growth
รู้อยู่แล้ว ค่ะ
หุ้น tech อยู่เต็มพอร์ต
ค่ะ
นั่นคือการที่เราจะบู๊ทั้งก้อนไปทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวลูกเราจะลำบากตอนโตถ้ามันไม่เป็นใจ
อืม อ๋อ ค่ะ
<laughs> มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเฮ้ยเองก็ต้องหาหุ้นที่มัน
ค่ะ
safe safe กองทุนที่มัน
อืม
safe safe หน่อย
ค่ะ
ในแง่ของว่าถ้ามันยังเป็นหุ้นแบบว่าเป็นหุ้นอยู่นะไม่ใช่ตราสารหนี้เนี่ย
อืม
ตัวหุ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเออตัวเนี้ย พอเราไปดูพอตดูกราฟย้อนหลังความผันผวนก็ไม่เท่าหุ้น growth ผลตอบแทนอาจจะแพ้แต่ตอนที่มีdownside
อืม
risk ตอนที่มันปรับฐานน่ะมันก็ไม่ได้ปรับฐานแบบว่ารุนแรงน่าเกลียดจนแบบว่าเรากินไม่อิ่มนอนไม่หลับ
ค่ะ หลับไม่ได้อืมค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเหมาะกับผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผม
ค่ะ
ก็หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะแบบว่าซื้อกองทุนโลกแบบ diversify ครั้งเดียวนะ
อืม
ไม่ต้องไปซื้อหลายๆกองผมว่ากองนี้ก็ตอบโจทย์ซื้อทีเดียวได้ทั้งโลก global brand
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือกองทุน SSF RMF ที่บลจ.กรุงศรีคัดมาแล้วว่าเด็ดสำหรับสาย safe และสาย soft ให้ได้เลือกวางแผนภาษีกันอย่างมั่นใจค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ใครที่สนใจสามารถลงทุน SSF RMF ได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Access Mobile ของบลจ.กรุงศรีและ เค เอ็ม เอ หรือใครที่สะดวกนะคะ สามารถไปที่ธนาคารกรุงศรีได้เลยค่ะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ค่ะ